สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะข้างหลังผมนี้นะครับรถโตโยต้า เอ อี ร้อยนะฮะเครื่อง สี่ เอ นะครับเกียร์ออโต้นะครับท่านนี้หลวงพี่หลวงพ่อท่านนี้เป็นเจ้าของรถนะครับแล้วก็ผมอยู่กับคุณธงชัยกับช่างเที่ยงช่างมือหนึ่งของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะ ท่านผู้ชมฮะ รถยนต์คันนี้นะครับเดิม เข้ามาอู่ด้วยอาการ อาการอะไรฮะ
มันกินแก๊สแล้วก็เกียร์เวลาใส่เกียร์แล้วเกียร์ไม่เปลี่ยน
ครับ
นะฮะแล้วก็พอดีช่างแกแนะนำว่าให้ใช้น้ำมัน หรือจะว่าหรือหรือว่าจะซ่อม
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวก่อนที่จะใช้น้ำมันโอเค อาการหนึ่งก็คือกินแก๊ส
กินแก๊สนะกินแก๊ส
คุณธงชัยทำอะไรกับรถคันนี้ฮะกินแก๊ส ปรับแต่งปรับจูน
อ๋อ อ๋อให้แกปรับ
ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
ครับผมแล้วอีกอาการหนึ่งก็คือเกียร์ไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนไม่ดี
ไม่เปลี่ยน มันเปลี่ยนคือมันไม่เปลี่ยนอะมัน
ไม่เปลี่ยนนี่คือยังไงฮะ
คือว่าแล้วมันจะลากอยู่ตลอดเลยมันจะเข้าเกียร์สี่เข้าไม่ได้มันจะไม่วิ่งเข้าเกียร์สี่
ครับ เกียร์มันมีสี่เกียร์ออโต้สี่เกียร์หนึ่งสองสามสามขึ้นสี่ไม่ขึ้นหรือขึ้นช้า
อ่าอ่า อ่า อ่าแต่ ไม่ขึ้นอ่ามันขึ้นช้าต้องลาก
ต้องลากรอบ ถูกต้องไหมฮะแต่เปลี่ยน
อ่าไม่เปลี่ยน
ลากนิดนึงแต่เปลี่ยน
แต่มันรู้สึกมันจะเกียร์สี่มันจะไม่เข้านะมันจะไม่เข้าแล้วไม่เข้าไม่เข้าเลยมันถึงกินแก๊สไง
ไม่เข้าเลยเหรอฮะ วิ่งสามเกียร์อยู่เลยเหรอ
อ่ามันวิ่งสามเกียร์อยู่
เอาวิ่งสามเกียร์มันต้องกินแก๊สอยู่แล้วรอบมันต้องสูงถูกต้องไหมฮะ
อ่า อ่าถูกต้องถูกต้อง
ครับผม โอเคครับผมคุณธงชัยฮะรถคันนี้นี่เริ่มเริ่มต้นนี่คุณธงชัยทำอะไรกับรถคันนี้ฮะ
อ่าอันดับแรกเราก็ล้างกองเกียร์
ครับ
ปรับสายเกียร์ขยับตำแหน่ง
อือฮึ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์สาย
ขยับแล้วขยับอีก ครับ
สายคลิกใช่ไหมฮะกระแทกคันเร่งแล้วคลิก
ครับผม ครับ
ปรับแล้ว
ปรับแล้ว
อ่า
ล้างกองเกียร์ก็แล้วอะไรก็แล้วครับ
ทำอะไรอีกฮะล้างกองก็ล้างแล้ว ครับแล้วทำอะไรอีกฮะ
แต่ ปรับจนแบบปรับยังไงก็มันไม่เปลี่ยนอ่ะ
ครับ อืม
ไม่เปลี่ยนทีนี้ว่า เรามาดูกรองเนี่ยกรองมันก็ไม่ตัน
ครับ
แล้วก็ห้องเกียร์ก็สะอาด
น้ำมันเกียร์ครับ
น้ำมันเกียร์ไม่ดำ
ไม่ดำด้วย
ครับเพราะว่าเพิ่งถ่ายไม่นานของของเราก็
ใครทำช่างเที่ยงทำเหรอ
ช่างเที่ยงผมให้
ยืนยันหน่อยฮะว่าน้ำมันเกียร์ไม่ดำ
หรือ
เพราะ
ไม่ดำ
หรืออะไร
เกียร์ปกติถ้ามีปัญหานี่น้ำมันเกียร์ต้องดำ
น้ำมัน แล้วพอถ่ายมาแล้วก็นั่นมาก็ใส่ตัวเก่าใส่น้ำมันเกียร์ตัวเดิม
ไม่ ครับ ถ่ายออกมาดูแล้ว
อ่าแล้วแล้ว
เห็นว่ามันไม่ไม่น่าจะมีปัญหาใส่น้ำมันเก่ากลับไป
มันมันก็ยังไม่ดำอ่า ใส่มันเก่าเก่ากลับไป
แล้วก็ลองไปวิ่งดู
แล้วก็เติมน้ำยาตัวนี้เข้าไป
เดี๋ยวฮะยังไม่ได้เติมก่อนตอนเติม
ก่อนก่อน
อ๋อ
หลังจากปรับแต่งไปแล้วเนี่ย
วิ่งแล้ว
ไปวิ่งเนี่ยเกียร์เปลี่ยนไหม
อ่าวิ่งเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือไม่ค่อยเปลี่ยน
อ่า ไม่ค่อยเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเลย
ช้ามากเลย
ครับ
แล้วเวลาเติมตัวนี้ไปแล้วก็ จะวิ่งดีกว่า
โอเคแล้วคุณธงชัยเอ่อคุณธงชัยคิดยังไงฮะตอนนี้คือคือโอเคปรับปรับจูนแก๊สแล้วทุกอย่างแก๊สไม่มีปัญหาแล้วแต่คราวนี้คือประเด็นก็คือว่าเกียร์สามขึ้นเกียร์สี่ไม่เปลี่ยนเหมือน
เยอะ
overdrive สวิตช์ overdrive ไม่ทำงานใช่ไหมฮะแต่ว่าลองกดลองตอนไปวิ่งวิ่งนี่ลองกดลองอะไรแล้วไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ยังไงก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
แล้วทำไงฮะคุณธงชัยคิดยังไง
ก็บอกหลวงพ่อหลวงพ่อมันก็จะมีหนึ่งซ่อมซ่อมเกียร์
ครับ ซ่อมเกียร์เท่าไหร่ถ้าจะซ่อมลูกนี้
ก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ครับ
ครับ
ข้อที่สองก็เปลี่ยนเกียร์ทั้งลูก
ยกลูก
ยกลูกเลย
กี่หมื่น
นะฮะ ยกลูกก็แล้วแต่รุ่นรุ่นนี้ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทฮะ
ซ่อมหมื่นหนึ่ง
ครับซ่อมหมื่นกว่าอยู่แล้ว
เปลี่ยนเก้าพัน
ครับ
ซ่อมแพงกว่า
ซ่อมแพงกว่า
อ่ะแต่ว่าโอเคเอาแค่ซ่อมกับเปลี่ยนก่อนคุณธงชัยเอาความรู้ทั่วไปกับรถคันนี้ก่อนซ่อมกับเปลี่ยนซ่อมแพงกว่าซ่อมดีกว่าเหรอฮะ
ครับ ถ้าซ่อมซ่อมนี่มันจะดีจะดีกว่าเปลี่ยนเพราะได้ใหม่หมดนะครับ
ครับ อ๋อเปลี่ยนไส้ในทุกอย่างเหมือน overhaul
ครับโอเวอร์ฮอลใหม่เลย
ภาษาก็อ่าก็ว่าเรียกเรียก overhaul เกียร์
ครับผม
ดีกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องแพงกว่า
ครับ ครับ
เปลี่ยนก็เกือบหมื่น
ครับ
ซ่อมก็หมื่นกว่าบาท
ครับ
แล้วอีกข้อแล้วฮะที่บอกว่า
อีกข้อหนึ่งก็บอกหลวงพ่อ
ครับ
ก็มีอยู่อย่างเดียวหลวงพ่อลองวัดดวงไหม
วัดดวง
ห้าร้อยกว่าบาท
วัดดวงด้วยอะไรฮะ
ลอง ใส่สารตัวนี้
เจ้าเจ้าสารเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเหรอ
ครับตัวนี้แหละครับ
อ่า
ผมบอกว่า
ครับ
เอาหลวงพ่อไหนๆนะ
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วลองไหม
ลองดูก่อนแล้วกัน หลวงพ่อบอก ลองอย่างถูก
ห้าร้อยกว่าบาท
ครับ
ถ้าถ้าไม่ดีก็คิดซะว่าโยนตังทิ้งไปห้าร้อยว่างั้นถ้ามันดีก็จบไป
โยนดังเท่งไป ก็จบไป
จบไหมฮะแต่ถ้ามันถ้ามันไม่ดีเลยก็คือยกเกียร์ซ่อมซึ่งมันยังไงมันถ้าเกิดว่ามันยังไงมันก็ต้องซ่อมอยู่แล้วเป็นทางเลือกสุดท้ายถูกต้องไหมฮะ
ลองดู ครับ ครับ ฮะ
หลวงพ่อว่าไงฮะลองเหรอ
ก็ลองดูแล้ว
ลองดู
ลองดูก็ลองใส่ดูว่าให้
อารมณ์นั้นคิดอะไรฮะที่ที่คุณธงชัยบอกว่าลองลองลองสักห้าร้อยบาทไหม
อ่าก็ลองบอกลองเติมดูแล้วก็ต้องเสี่ยงนะพอเสี่ยงไปแล้วอ่า
ลองดูเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับน้ำมันเกียร์ก็ดีทุกอย่างดีหมดแล้วทำช่างช่างบอกว่ายังไงก็ต้องยก
อ่า ต้องยก
ใช่ไหมจะยกขึ้นลูกใหม่หรือยกมาซ่อมก็ว่าอีกทีอ่ะ
อ่า ไม่ยกก็เปลี่ยนสองอย่างอ่าใช่ใช่
ครับผมก็ลองเปลี่ยนดู
ลองเปลี่ยนดู
ลองไม่ใช่ลองเปลี่ยนลองถ่ายลองเติมน้ำมันเครื่องน้ำมัน
ก็ลองอ่าเติมน้ำมันตัวนี้เข้าไปแล้วรู้สึกมันจะดี แกไปวิ่งนะอ่ะเขาไปวิ่งดูแล้วมันมันดีแล้วก็ก็มาให้อาตมาลองดูมั่งก็ลองดูว่าเออมันธรรมดามันวิ่งจะมันจะอืดอ่ะ
มันจะดีอ่ะ ครับ อืม
คือเกียร์สี่ไม่ลงมันหนึ่งสองสามอยู่งั้นอ่ะมันไม่ลงตอนหลังมันรู้สึกมันจะคล่องอะคล่องแล้วก็เออ
เดิมก่อนมาเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่สามเกียร์ล็อกเครื่องสูงเลยว่าตัวนี้
สาม ใช่
มันถ้าจะ
ไงว่าล็อก
ใช่
เหยียบไป
เลยไหมล็อก
ก็ใช่
ถ้าจะเหยียบไปสี่นี่มันเชนอยู่ตลอด พอกดไปปุ๊บมันเชนอยู่นั่นแหละมันก็กินเกียร์
ขึ้นลงขึ้นลง เหรอ
คลิกมาเกียร์สาม
กินน้ำมัน
กินน้ำกินแก๊ส
มันมันคือมันเชนอยู่เรื่อยไง มันไม่ลงสุด
วิ่งสองร้อยสี่สิบ
เอาแล้วพอเติม
สักที
มันกินตั้งห้าร้อยกว่า
ไอ้นี่ไปดีเลยเหรอเนียนเลยเหรอ
ดีเลยดีเลยเนี่ยเติมตัวนี้ไปจริงก็ไป
จริงเหรอ
อันนี้ต้องยืนยันเอง
ลองมาแล้วสามคนเนี่ย
แกไปลองมาสามรอบแกบอกว่า
<laughs> สาม สามเนี่ย
อ่ะ
ตอนที่ยังไม่ใส่น้ำมันนะ
ทั้งหลวงพ่อทั้ง
แกไปลองสามรอบแกบอกว่า เหมือนเดิมใช้ไม่ได้
เหมือนเดิมอ่ะ
อ่านี่ก็อาต
ก่อนก่อนเติมไอ้นี่ไปลองมาแล้วยังไงก็ต้องยกลงว่างั้น
อาอาตมา อาอาตมาก็ใจเสียแล้ว
ยังไงเก้าพันกว่าบาทหมื่นนึงมีมีเสียแน่ใช่ไหม
ไม่มีเงินเสียสิตอนนี้ <laughs> ก็เลยโยมแกแนะนำก็เลยบอกว่าลองเปลี่ยนลองลองใช้ตัวนี้ดูก็เลยต้องก็ต้องเสี่ยง
ครับ อืม ครับผมครับ
ห้าร้อยกว่าถึงพันหนึ่งก็ต้องเสี่ยงพูดถึงว่านะ
ครับ ครับ ครับ
พอเสี่ยงดูแล้วเออมันรู้มันจะดีขึ้นมันดีจริงๆ
เออดูเหมือนจะดี
อ่ามันดีเขาบอกโยมเขาบอกเอ้ยดีกว่า
ช่างช่างไปลองก่อน
ช่างไปลองก่อนเขาบอกเออ
ช่างช่างเที่ยงเลยเหรอเอา
นี่นี่เขาไปลอง
ผมไปลองผมไปลองมาก่อนก็บอกว่าใช้ได้ใช้ได้นี่ก็
เป็นไงช่างลองแล้วเป็นไง
แล้วก็ทาง
มา
ให้ให้ให้
มาผมก็ไปลองเองอี
พี่ก็
อ่า
กรอบหนึ่ง
คุณชายไปลองเอง
ลองเองเลย
ไปลองอีกแล้ว
อืม
คือมัน
ก็มาให้
แล้วเป็น
ปกติ
หลวงพ่อ
ยังไงเป็นรู้สึกรู้สึก
ก็คือมันเปลี่ยนปกติอะครับ ผมยังถาม
เหมือนเหมือนซ่อมแล้ว
เหมือนซ่อมแล้ว
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พูดง่ายๆยังไม่ได้ทำ
ด้วยด้วยสารเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพไอ้น้ำมันตัวเนี้ยนะ
ครับ ครับผม
ใส่ไปแล้วเนียนเลยเหรอเปลี่ยนนิ่มเลยเหรอ
โอ้ นิ่มเลยครับ
สามขึ้นสี่นี้กิ๊บเลย
ก็เปลี่ยน ปกติเลยฮะ
คลิกดาว
ครับ
คลิกดาวดี
ดีหมด
ทุกอย่างดีหมด
ดีหมด
ไอ้ยะ
ผมก็บอกหลวงพ่อบอกเอาหลวงพ่อลองลองสักรอบดูดิ
ครับ
<laughs>
ให้หลวงพ่อไปลองเอง
อ่าไปลองแล้วไปลองแล้วรู้สึกมันจะวิ่งคล่องกว่าเก่าเยอะ
หลวงพ่อไปลองแล้ว คล่องกว่าเก่าด้วย
อ่าเพราะเหยียบแล้วมันออก ปูดปูดเลยเหมือนกัน
อื
อืม
ม
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันยังยังไงนะก็มันก็มันไม่ได้ทำอะไรมันใส่น้ำมันตัวนี้มัน
ไม่รู้ว่า
ไม่ได้ทำ
ก็น่าจะใช่
ถ้าคุณธงชัยขอขออะไรที่มันเป็นหลักวิชาการหน่อยเนี่ยเพราะมัน
อะไรก็ใส่น้ำมันอย่างเดียว
แหม
คือคือความเข้าใจของ
พูดจริงๆนะ
แต่ตัว
ผมนะฮะ
ครับ
นี้เขาก็บอกให้
ก็คือ
ใช้ได้หมดทุกอย่าง
ผมว่า
ตรงท้าย
ระบบพวกวาล์ว body อะไรต่ออะไรเนี่ยมันอาจจะฝืด ที่ว่ามันให้ตัวไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยก็คือมัน การส่งกำลังก็ไม่ดี
อืม
บังเอิญตัวเนี้ย เนี่ยนี่คือความโชคดีนะครับ
อันนี้มันมันใส่แล้วมันทำให้ลื่น
ใส่มันทำให้ลื่นขึ้น
พอพอใส่เข้าไปก็น้ำพวกน้ำมันอะไรต่างๆมันก็ไปหล่อลื่นทำให้พวกโซลินอยด์อะไรต่างๆมันทำงานดีขึ้น
ครับ หล่อลื่นแล้วก็ มันทำงานดีขึ้น
มันก็เลยโชคดีไป
โชคดีไปนะครับ
จากเดิมที่ต้องเสียหมื่นกว่าบาทก็เสียแค่ห้าร้อยห้าสิบ
<laughs> ครับ ครับ
ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่
เพราะเพราะจริงๆอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันได้ทุกลูกนะครับก็คือเราต้องถอดก้นแข้งดูก่อนว่ามันมีเศษ
ครับ
อ่าขี้ขี้คาร์ดออกมาหรือเปล่าแผ่นคาร์ดไหมหรือเปล่าก่อน
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้
คือว่าถอดก้นแข้งดูว่าไอ้มันแผ่นคลัตช์มันสึกเยอะไหมแตกมีเศษเหล็กอะไรเยอะๆไหมอะไรใช่ไหมกรณีนี้ไม่มี
ใช่ ครับผม อ่า ครับผม ไม่มี
กรณีนี้ไม่มี
ก็ดูแล้วมันสะอาดมากไงก้นแข็ง
ก็เลยคิดว่าลองดูไม่เสียหายแค่ห้าร้อยกว่าบาท
กับหน้า ครับผมว่าน่าจะพวกโอลิงอะไรมาอาจจะมันมันมันแข็งตัว
ใช่ไหมฮะ ครับ
หรือว่า body มันขยับไม่ได้อะไรพวกนี้ครับ คือมันถอยเข้าถอยออกปิดเปิดน้ำมันไม่ดีก็เลยบอกปรึกษาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อ
ลองดู
ลองดูก่อนเอาตัวถูกก่อนแล้วกัน
แล้วลองแล้วก็ได้ผลด้วย
ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันได้ไม่ได้ทีแรกก็ต้องบอกหลวงพ่อ
เดี๋ยวหลวงพ่อไปใช้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็รู้ฮะดีไม่ดี
เดี๋ยวก็รู้ครับ
อ่า
นะใช่ไหมแต่ตอนนี้คือดีละเนียนเปลี่ยนทุกอย่างนิ่ม
แต่จริงๆแล้วหลังจาก
เออใช่ใช่
แก๊สเกิดอะไรปกติไม่มีการเชนขึ้นเชนลงใช่ไหม
ไม่ไม่คือเรา เรากด kick down ปกติ
ครับ
แล้วก็เหยียบไปสี่สิบหกสิบแปดสิบแล้วเกียร์มันเปลี่ยนปกติหมด แสดงว่ามันมันมันมีความหล่อลื่นที่ดี มันทำให้
ช่วยให้ช่วยให้มันหล่อลื่นขึ้นทำให้โชคโชคดีสำหรับเกียร์ลูกนี้ไป
ให้เกียร์ครับ ทำให้เกียร์ลูกนี้ไป
จากกรณีที่เดิมมีต้องน่าจะเสียสักเก้าพันหรือหมื่นหนึ่งก็เหลือแค่ห้าร้อยห้าสิบบาท
<laughs> ครับ ครับผม
แต่ ไม่ได้ไม่ได้มีผลกับการทุกลูกนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ท่านผู้ชมเห็นผมทำกับคุณธงชัยทำคลิปมาอย่างนี้แล้วเฮ้ยเกียร์ฉันไม่ค่อยจะเปลี่ยนเติมไม่นี่ดูดีกว่าแล้วมันจะดีขึ้น
ทุกลูกนะครับ อ่า
เราไม่ได้บอกว่ามันจะดีขึ้นทุกลูกนะฮะแต่
ต้องถอดก้นแข้งดู ต้องถอดก้นแข้งดูก่อน
ครับต้องมีการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วจากช่างที่เชี่ยวชาญพอสมควรว่าเออมันน่าจะมีผล
ว่า เบื้องต้นแล้วครับ อ่า ครับ
แล้วก็อันกรณีนี้ก็คือตอนแรกท่านผู้ชมเราก็ไม่ได้อ่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวนี้เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า
นะ
ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยฉันเสียได้ใช่ไหมอย่างน้อยก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็ช่างมัน
ใช่มัน
แต่บังเอิญนะมันได้ขึ้นมาสำหรับเกียร์ลูกนี้ท่านผู้ชมนะถ้า
อ่ามันก็ต้องต้อง
ครับ
ท่านใดก็ลองดูนะฮะ
เสี่ยงกัน
สารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ LT วัน ตัวนี้นอกจากทำให้เติมในน้ำมันเครื่องแล้วทำให้เครื่องยนต์ลื่นขึ้นนะฮะ
<laughs> เออนี่เอาทีว่า
เอ่อเติมในห้องเกียร์ ทำให้เกียร์เปลี่ยนได้ลื่นขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมใดที่สนใจนะครับก็ลองลองหาดูตามในท้องตลาดทั่วๆไปใช่ไหมครับคุณใจครับผม
นี่ ครับ มีครับตอนนี้ตามอู่
ครับ
จะมีทั่วประเทศจะเริ่มเริ่มทยอย
เริ่มวาง
วางแล้วครับ
ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะฮะท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดไม่ได้โฆษณาอะไรเพราะฉะนั้นราคาจะถูกกว่าไอ้ที่เขาโฆษณาขายตามช่องดาวเทียมอะไรต่างๆนั้นราคาถูกกว่าแต่ผลที่ได้นะฮะใกล้เคียงกันในราคาที่ถูกกว่าสามเท่าท่านผู้ชมลองไปเช็คดูนะฮะสารเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้
ครับ ครับ
แอล ที วัน ราคาที่นี่ขายอยู่ห้าร้อยกว่าบาท
ครับ
นะครับในช่องดาวเทียม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บางฮะผมไม่แน่ใจ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะไรไม่แน่ใจแต่ผลที่ได้เนี่ย
พอกัน
พอกัน
เนี่ย
นะฮะ
ครับ
แต่อันนี้คือถูกกว่าสามเท่านะครับลองดูนะท่านผู้ชมไม่เสียหายเพราะว่าครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้ตรวจสอบมาแล้วไม่มีสารเทฟลอนนะครับ
ครับ อืม
ไม่มีแน่นอนตัวนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมีผลยืนยันทางห้องแลบมาอีกครั้งหนึ่งประมาณ สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยจะมีผลยืนยันจากห้องแลบ
อืม ว่า ว่า
ว่าจะมีสารอะไรมั่ง
อ๋อ
อ่าเราส่งเข้าห้องแลบแล้ว
อืม
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมใดที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับถ้าอยากจะลองเสี่ยงดูอย่างหลวงพ่อนะฮะก็ลองดูได้นะครับไม่ไม่เสียหายอย่างที่บอกว่าตัวนี้เติมไปถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นมันก็ดีเลยนะฮะแต่ถ้ามันไม่ดีมันก็แค่ห้าร้อยกว่าบาท นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าใช้น้ำมันเครื่องนะท่านผู้ชม สามสี่หมื่นกิโลเมตร เติมไอ้เจ้านี่ขวดหนึ่งเพราะฉะนั้นเทียบไปแล้วเนี่ยเติมน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งนะท่านผู้ชมเพิ่มค่าใช้จ่ายมันแค่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าท่านผู้ชมถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยหมื่นกิโลถ่ายที
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้สี่หมื่นโลเติมขวดหนึ่งเพราะฉะนั้น
สี่เที่ยว
ก็ร้อยกว่าบาท ไม่แทบไม่ต่างอะไรเกินไม่ไม่ต่างอะไรกับราคาเดิมเลยเพราะมีมีโอกาสก็ลองดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบเชียร์กันมากเกินไปแต่เราทำแล้วเราใช้แล้วเราได้ผลนะครับ
นี่คือเราทดสอบภาคสนามนะครับ
ครับ ครับ
เราทดสอบภาคสนาม
มันมีผลจริง มันผลจริง
มันได้ผลจริงเราถึงจะกล้ากล้าบอกเพราะว่า
ๆอ่า
ถ้า จะเอาชื่อเสียงของผมเนี่ยไปซีซัวเนี่ยผมผมก็ไม่กล้าอยู่แล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเราทดสอบจริง
ครับ
ถ้า การจากหลังจากการปรับแต่งอะไรแล้วแต่มันก็เหมือนเดิมอ่ะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ก็ลองใส่ดู
ลองดู
ก็ปรากฏว่า
ลองแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ครับ มันก็เลยได้
โอเคครับผมท่านผู้ชมได้นะฮะลองหาดูตามอู่ใกล้ๆบ้านท่านนะฮะเรียกหา
ครับ
แอล ที วัน นะครับ แอล ที วัน เท่านั้นราคาห้าร้อยกว่าบาทที่นี่เราขายอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นจะขายเท่าไหร่แต่ว่าราคาปกติเราที่นี่เราขายอยู่เท่าไหร่นะฮะ บอกราคาเลยห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับลองดูฮะไม่ไม่เสียหายไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะฮะไม่ต้องไปโทรไปอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องสนใจนะฮะพันกว่าบาทไม่ต้องเสียเสียห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ห้าร้อย ยกโป้หน่อยทุกคนยกโป้หน่อย
สำหรับวันนี้ฮะผมกับคุณธงชัยกับหลวงพ่อกับช่างเที่ยงนะฮะต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ